สวัสดีครับ ผมมนเทียนงามทวีครับ เป็นเจ้าของผู้ให้บริการอู่ เอ็ม ที แอนด์ ดี ครับผม หรือ Custom Auto Service ครับ เปิดบริการซ่อมเครื่องยนต์ และก็ติดตั้งแก๊สทุกยี่ห้อทุกทุกรุ่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมศูนย์บริการ ภายในว่ามีเรามีบริการอะไรบ้างครับ เชิญเลยครับผม ตอนนี้เรามาดูวิธีการติดตั้ง ของ Honda City ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้รถขับเข้ามาแล้วเราก็มามีการมาถอด คือหลักการ ติดแก๊สเนี่ยขั้นตอนแรกเราต้องมาตรวจเช็คดูว่าเราจะถอดอะไรบ้าง ตอนแรกเราก็มาถอดแบบขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน คือขั้วลบ นะเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟช็อต นะครับ นะ
แล้วหลังจากนั้น
เพราะการติดตั้งระบบหัวฉีดเราจะมีระบบหัวฉีดอยู่ ที่ติดตั้งอยู่ประมาณนี้ฮะของของ Honda นะครับ ตอนนี้เราเอาหัวฉีดมาติดตั้งครับ ระบบ Honda ก็มาติดตั้งประมาณนี้ แต่ต้องถอด ถ้าถ้าเป็น Honda ต้องถอดนะครับ ต้องถอดท่อไอดีมาเจาะถ้างั้นจะเจาะไม่ได้ นะครับ เพื่อป้อง คือมันจะอยู่จะเจาะด้านล่างตรงนี้ตรงท่อไอดี นะครับประมาณนี้นะครับ Honda ตัวนี้นะครับมันจะเป็นมอเตอร์โทมาเซโต้ตัวซูเปอร์ตัวสองร้อยแรงม้านะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ประมาณข้างในอันนี้เดี๋ยวช่างก็จะติดตั้งเองนะครับ แต่มันนะครับ คือตัวนี้นะครับก็จะอยู่ด้านด้านในนี้คือลักษณะให้วางอยู่ประมาณนี้ เอ่อเพื่อเวลาวิ่งไม่ให้กระเฉาะ นะครับ นะครับมันจะเฉียงคือถ้าคือบางที่เขาจะเจาะตรงนี้ แต่เราไม่เราคือจะเอียงคือเพื่อให้มันฉีดเข้าไปในในห้องเผาไหม้ นะครับถ้าเกิดว่าเจาะเจาะตรงเนี่ยมันจะต้านต้านลมกับการฉีดไม่สมบูรณ์อ่าเพราะนั้นการเจาะ
นี่อันนี้นี่เป็นเทคนิคใช่ไหมครับเทคนิคทางร้านนี่
ครับผมครับผม อ่า คือคือบางรุ่นนะต้องเจาะในรถก็ไม่เป็นไรเพราะว่าขี้มันคือเป็นลักษณะพลาสติก นะครับพลาสติกมันก็จะม้วนออกมาข้างนอกมันจะไม่เข้าไปในห้อง เดี๋ยวจะให้ดูอีกข้างหนึ่ง นะ คือข้างในแทบจะมีอะไรร่วงเข้าไปเลยนะครับเพราะเป็นพลาสติกมันจะมันจะร่วงมันจะมันจะเป็นม้วนตามตาม ตามไอตัวสว่านออกมานะครับ เห็นได้เลยว่ามันจะไม่มีอะไรร่วงไปข้างในนะเพราะนั้นผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้ถ้าเป็นพลาสติกอ่าเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูแล้วจะถ่ายฝั่งนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวนะ ต้องเอาไฟส่องไหม มีไหมฮะ อ่าเห็นไหมฮะ เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดูฝั่งนี้ว่ามันม้วนออกไปข้างนอก เห็นไหมเศษเศษเศษมันจะม้วนออกมาข้างนอกเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมีเศษออกมาข้างนอกมันจะไม่เข้าไปข้างใน เพราะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลมันนะครับผม บางคนอ้างบอกว่าต้องถอดถอด นะเศษมันจะออกมาข้างนอกนะฮะ นะ นะ มันต้องเอียงฮะหัวฉีดในการฉีดมันต้องเอียงลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นะแล้วก็มี ถังอีกสี่พัน มันต้องเกินเนี่ยผมก็ลดให้อะไรเงี้ย อ่าตอนนี้คือกำลังให้ช่างเช็ครอยรั่วอยู่ถ้าเกิดว่ามันมันรั่วตรงนี้จะมีเสียงดังนะครับผมตอนนี้กำลังเช็คอยู่ นะครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วก็มีการเช็ครั่วดูตรวจสอบดูว่ารถแต่ละคันเป็น อ่าพอเช็คดูรอยที่รอยต่อ ปรากฏว่าไม่มีรั่วถ้าเกิดรั่วมันจะดังนะครับหรือจะใช้ลิควิดก็ได้ฉีดลงไปก็ได้เนี่ยเช็คดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเช็คดูก็ไม่มีรั่วอะไรหรือจะใช้เครื่องก็ได้หรือจะใช้ โดยทั่วไปช่างโดยทั่วไปก็ใช้น้ำแฟบเอาแต่นี่ก็เราก็ใช้ให้มันได้มาตรฐานหน่อยเพราะอู่เราได้มาตรฐานกรมขนส่งรับรองเพราะงั้นเราต้องมีเครื่องมือที่มันครบไปดูข้างหลังอีกที ครับ มาดูอ่าแล้วก็เช็ครอยรั่วดู เช็คดูอ่า ปรากฏว่าไม่มีรั่วนะครับถ้าเกิดว่ารั่วจะมีเสียงดังหรือจะใช้ตัวนี้ดูก็ได้ฮะลิควิด มีค่าเท่ากัน ไม่ไม่ใช่ถ้ามีรั่วออกมาจะเป็นฟอง นี่ปรากฏว่าไม่รั่ว
ถือว่าผ่านใช่ไหม
ถือว่าใช้ได้
พร้อมส่งให้ลูกค้า
ค่ะผมส่งให้ลูกค้าแล้วครับ การซ่อมบำรุงหรือการรักษาสภาพของเครื่องยนต์หลังการติดตั้งนะถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเราก็แนะนำลูกค้าว่า ต้องทำยังไงบ้างมีทั้งหมดอยู่สิบอย่างนะครับหนึ่งก็รักษาระบบจุดระเบิดหรือ ignition coil นะครับผมหรืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ตามตารางของการซ่อมบำรุงนะครับเราก็มาตรวจเช็คตรงนี้ นะครับแล้วก็สองเรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมแนะนำเป็นคาสตอนดีกว่านะตัวที่คือน้ำมันเครื่องดีเนี่ย มันต้องช่วยระบายความร้อน คือติดแก๊สเข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์แน่นอนร้อนกว่าเดิมประมาณสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใช้น้ำมันเครื่องไม่ดีมันจะทำให้เครื่องยนต์เราร้อนไวเพราะนั้นไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเกิดคุณภาพดีมันจะช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับผมเพราะงั้นผมแนะนำเป็นคาสตอนแล้วกันนะครับนะครับสามเราเปลี่ยนกรองอากาศทุกๆ สองหมื่น โลหรือ สามหมื่น โลก็ได้นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนหนึ่งก็เหมือนคนเราถ้าเกิดว่าการหายใจถ้าเกิดว่ามันอุดตันเนี่ยเราก็ดูดเฉพาะก๊าซอย่างเดียวเพราะนั้นทุกอย่างต้องสมบูรณ์นะครับนะก็ ลงก็ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น โลนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดกรองอากาศ ต่อไปข้อสามนะเปลี่ยนกรองอากาศทุกๆ สองหมื่น โลหรือ สามหมื่น โลนะครับถ้าเกิดว่ามันปล่อยไว้นานเนี่ยมันทำให้ ทำให้กินแก๊สได้อะไรได้ถ้าเกิดการอุดตันนะครับผมนะครับ สี่ทำความสะอาดกรองอากาศ คือทำความสะอาดอากาศเนี่ยต้องเอามาเป่าหรือให้ ที่ศูนย์เช็คก็ได้หรือเราไปเช็คที่ตามมันตรงไหนก็ได้ที่มันเป่าได้อะไรได้แล้วก็มีการทำทุกๆอาทิตย์หรือประมาณเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราอยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับผม ต่อไปห้าคือเปลี่ยนกรองแก๊ส คือกรองแก๊สเนี่ยต้องเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น โล นะครับเราต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนจะเกิดการอุดตันการจ่ายแก๊สไปน้อยอะไรแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่อเครื่องยนต์ได้นะครับผม นะครับแล้วก็ข้อหก เปลี่ยนหัวเทียน คือหัวเทียนเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แก๊สเนี่ยมันทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันร้อนไวทำให้เขี้ยวหัวเทียนมันสึกหรอไว นะเพราะนั้นการจุดระเบิดถ้าเกิดหัวเทียนไม่ดีเนี่ยมันทำให้การจุดระเบิดไม่ดีเครื่องยนต์อาจจะสั่นบ้างเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนทุก สามหมื่น กิโล หรือ สี่หมื่น กิโลก็ได้แล้วแต่ นะครับผมนี่คือหัวเทียนนะ ข้อเจ็ดเราก็มาตรวจสอบพวกข้อต่อและอุปกรณ์ เกี่ยวกับแก๊สทุกท่อแก๊สพวกอะไรต้องตรวจสอบเพราะนั้นเกิดการวิ่งไปนานๆถ้าเกิดว่าช่างขันไม่ดีอาจจะมีการคลายตัวเราก็มาตรวจเช็คให้นะครับผมด้วยน้ำสบู่หรือด้วยเครื่องเทสหรือเครื่องฉีดก็ได้แล้วแต่เรา นะเพราะนั้นการเช็คมีหลายอย่างถ้าเกิด โดยทั่วไปอาจจะเป็นน้ำสบู่ก็ได้ที่ง่ายๆนะครับผมต้องตรวจเช็คหน่อย นะครับข้อแปดเราก็ทำการใช้ระบบเชื้อเพลิง นะพวกระบบเชื้อเพลิง บางครั้งเราวิ่งแก๊สเนี่ยแต่ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยใช้แก๊สบ้างใช้น้ำมันบ้างมันก็จะอาจจะดีแต่ผมโดยทั่วไปว่าไม่จำเป็นนะครับผมเพราะว่าห้องเผาไหม้เนี่ยมันทน มันทนความร้อนหรือมันทนแรงจุดระเบิดได้นะครับผม นะนั้นนั้นอยู่ที่การใช้งานนะข้อแปด นะครับหรือเราจะใช้ก็ดีไม่ใช้ก็ดีแล้วแต่เราบางคนส่วนมากถ้าเกิดว่าใช้แก๊สไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่อยากใช้น้ำมันเลยผมบอกได้เลยนะครับผมครับ ข้อเก้าตรวจสอบการติดตั้ง การทำงานระบบแก๊ส แอล พี จี นะครับผม ถ้าเกิดว่าตรวจสอบนี้ถ้าเกิดมามาที่ผมเนี่ยมันจะมีการซ่อมเครื่องยนต์ด้วย นะดูแลทุกอย่างซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์ซ่อมเครื่องยนต์เช็คช่วงล่างเราก็จะตรวจแก๊สให้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะมาเมื่อไหร่ก็จะเช็คให้ตลอดถ้าติดตั้งกับเราไป ข้อสิบตรวจสอบถังถังบรรจุก๊าซ เพราะถังบรรจุก๊าซจะมีประมาณห้าปีเราก็ไปต่อเราไปตรวจหรือไปที่กรมขนส่งให้ก็ตรวจให้ นะว่าห้าปีต้องตรวจครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็นสิบปีนะครับมันอยู่ที่เราเพราะโดยโดยทั่วไปคือประมาณห้าปีเราต้องไปตรวจสภาพนะนี่คือ การทำงานหลังการติดตั้งของของที่นี่นะครับผมที่อู่ เอ็ม ที แอนด์ ดี ครับผม
สร้างพูดถึงความมั่นใจให้ลูกค้าหน่อยว่า
เพราะ
ถ้าลูกค้ามาที่นี่บอกได้เลยมั่นใจอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้ามาที่นี่มาติดตั้งแก๊สกับเราคุณมั่นใจได้เลยว่า เราทำงานแบบมืออาชีพเราจบช่างยนต์มานะบางครั้งเราก็อาจจะคุยไม่ค่อยเก่งแต่การทำงานเราอาจจะเก่งนะครับผมผมเน้นการทำงานมากกว่าแต่ตอนนี้ผมจะบอกแนะนำคร่าวๆก็ดูที่ผลงานเอาเพราะนั้นโดยทั่วไปที่ผมติดตั้งไปเนี่ยประมาณเป็นพันคัน จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการ ซ่อมบำรุงเลยส่วนมากจะมีพวกปรับดูพวกเช็คระยะทางนิดหน่อยปัญหาเรื่องสะดุดเรื่องอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะเรารู้ปัญหาของเครื่องยนต์ถ้าเกิดคุณมีเข้ามาเนี่ยมีปัญหาว่าเครื่องสะดุดเราก็จะรู้ทันทีแล้วเป็นที่อะไรเพราะเราเป็นช่างแต่ถ้าคุณไปติดตั้งแก๊สที่ไหนที่โดยที่ติดตั้งแก๊สอย่างเดียวเนี่ยปัญหาจะมีเยอะ นะครับผมเพราะว่าการที่จะติดตั้งแก๊สคุณต้องมาดูที่ อู่ไหนที่เป็น คือลักษณะยังไงอู่ไหนที่มันติดตั้งแก๊สด้วยซ่อมเครื่องยนต์ด้วยบำรุงรักษาเครื่องยนต์ด้วยอันนั้นจะดีเป็นผลดีกับตัวตัวผู้ใช้รถเอง